สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็วันนี้นะครับเป็นอีกวันดีหนึ่งวันนะครับของโครงการวะลาดุลซอลิฮุนที่ เราได้ทำการมอบเนื้อคุรบานสามส่วนจากการจับรางวัลนะครับของประธานโครงการครับก็คือจุลอับบัสเดี๋ยวเราจะมาทางด้านนี้เลยครับ เพื่อที่จะให้ <coughs> ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมีอาจารย์มนับป้อมขุนพรมนะครับขอเตะประจำมัสยิดดารุนฮัสนัยซึ่งก็จะมอบ <coughs> นะครับเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้เลย นะ นะครับ อ่าตรงนี้เลย นะครับเอ่อบาง ก็นี่เป็นสามท่านนะครับก็คือทางซ้ายมือนะครับก็คือนี่นะ แล้วก็สุวรีทองย้อยนะครับแล้วก็ฤทธวานวงผู้ นะครับก็เดี๋ยวตรงส่วนนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเพื่อที่จะ มอบจาก พี่น้องแล้วก็กล่าวพูดคุยกันสักนิดหนึ่งเพื่อความโปร่งใสนะครับพี่น้อง <coughs> ก็เห็นเข้ามาเลยครับเอาใกล้ๆแล้วเอาแบบโซนข้างนะเราเอาว่ากันตามสบายๆ กล่าวแสดงอะไรสักนิดครับสำหรับประธานโครงการก็คือจุลอับบัสครับ
เอ่อ อันนี้ต้องขอบคุณท่านจุเลาะมากๆอะค่ะ ที่ว่าได้แบ่งส่วนอันนี้มาให้อะค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะเราได้ตอบปัญหาในทุกๆวันนะของโครงการวะลาดุลซอลิฮุนนะฮะแล้วก็กล่าวถึงโครงการดีๆอย่างนี้สักหน่อยครับ
อยากให้มีโครงการอันนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับผมได้นะก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งท่านครับสุวรีทองย้อยเดี๋ยวเข้ามาชิดนิดนึงนะเราเอากันง่ายๆนะเพื่อที่จะสร้างความโปร่งใสแล้วก็วันนี้เป็นวันที่เสร็จสมบูรณ์นะครับหนักไม่เป็นไรนะวันนี้ได้ส่วนไปแล้วนะก็พูดอะไรสักนิดนะฮะกับโครงการดีๆอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่ได้รับจากจุลก็คือประธานโครงการของเราครับ
ก็ขอขอบคุณมากนะคะกับสำหรับครอบครัวของจูล้อที่ให้เนื้อกุรบันเป็น ของ ของขวัญค่ะในในวันอีดค่ะ
อัลลอฮฺอักบัรนะ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่า จุลก็หายากนะที่ที่ให้เราแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะด้านนี้ ฤทธวานวงผู้นะจะหนักนะเป็นบรากัตเป็นริสกีนะกล่าวขอบคุณอะไรกับจุลนิดนึง
ก็ขอขอบคุณจุลอขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนจ้ะ
ครับผมง่ายๆนะหนักนะครับก็สามท่านนี้นะ เป็นสามส่วนที่เราได้จับรางวัลนะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายที่เราทำโครงการนี้ก็เหนือสิ่งอื่นใดขออัลเลาะห์ตะอาลาจงประทานริสกีที่เพิ่มพูนกับครอบครัวของจุลอับบัสและก็สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับเราในนามทีมงานโครงการวะลาดุลซอลิฮุนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามและรับชมอย่างต่อเนื่องของการไลฟ์สดนะครับของตันหยงมุสลิมมังคอนและก็ในช่องทางเพจมัสยิดดารุนฮัสนัยนะครับก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและก็ขออัลลอฮฺตะอาลาจงตอบรับนะครับดุอาทุกๆดุอาให้กับพี่น้องนะครับก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากครับ